สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่งานแอ่วตลาดกาดหมั้วนะครับ อยู่ที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับ งานจะมีจะถึงวันที่ 28 นะทุกคน จะพามาดูบรรยากาศในงานนะครับ พอเข้ามาด้านในนะก็จะมีแบบร้านค้าต่างๆมา จัดจำหน่ายสินค้านะครับ ร้านแบบ สินค้า feel แบบทางเหนืออะไรเงี้ยนะ เสื้อผ้าแบบสไตล์ทางเหนือก็มานะฮะ ไอ้นู่น <laughs> อลังการมาก เวทีอลังการมาก อ่ะเดี๋ยวลองเดินดูเรื่อยๆนะแบบว่าแต่ละจุดมีอะไรบ้างนี่เขามีการแสดงอยู่ เดี๋ยวลอง เดินดู อ๋อ เอออันนี้มันเป็นแบบ
ครับก็
ว่าบ้านแบบ ชาวเผ่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า มีแบบว่าการ
บ้านม่อนฝ้าย
อันนี้จำหน่ายด้วยนะ120ขายด้วยขายด้วยสแกนจ่ายได้นะทุกคน นี่คือแบบว่าสินค้าต่างๆ เป็นแบบว่า feel จักสานเนาะ หลากหลายอย่างนะ อันนี้เขาจะมีแบบว่าการร้องเพลงไปแล้วก็ให้ซื้อกับข้าวไปนั่งรับประทานอาหารต่างๆได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราแบบ ลองเดินวนคนเยอะมากเลย อันนี้คือเป็นแบบ เป็นบ้าน ชาวเผ่า เป็นบ้านแบบคนเหนือ สมัยก่อนอะไรเงี้ยเนาะ ก็จะมีแบบว่าสินค้าให้เราเลือกช้อปปิ้งหลากหลายนะครับ อันนี้เป็นแบบว่างานจักสานงานไม้อะไรต่างๆนะ นี่ 80 บาทน่ารักนะ 50 บาทอันเล็กๆเอาไปตกแต่งอะทุกคน มันอาจจะใช้งานจริงนะ ไม่ได้ไงบางอย่าง แต่ว่าเอาไปตกแต่งบ้านอย่างเงี้ยนะฮะ บ้านแบบ โบราณโบราณมีหมวกด้วย หมวกแต่ละชนิด แต่ละแบบแต่ละ เนี่ยนี่ 80 บาทน่ารักมาก กระติบข้าวก็มี ซุ้มไก่ <laughs> เป็นแบบขนาดย่ออะคือ อันนี้คือแบบว่าเป็นไก่น้อยไก่น้อย แล้วเป็นแบบว่าไก่น้อย อันนี้อะไรเอ่ย ดอกไม้ สวยดีเนาะ เขาทำแบบว่าหลากหลายอะมากมาย มาทางนี้ดีกว่า อ๋ออันนี้เป็นแบบรูปถ่ายรูปวาดโอ้รูปวาดสวยมาก วนวน อ๋อ อันนี้เป็นสมุนไพรนะครับ ยาหม่อง100 บาทนะครับ ก็หลากหลายอยู่นะนี่ เอามาดูผลไม้ ร้านผลไม้นะครับ อันนี้ก็จะมีกระท้อนนะครับ กระท้อนแช่อิ่ม กระท้อนทรงเครื่องสตรอเบอรี่200นะครับ อุ้ยนี่มีแบบว่าขนมต้มด้วยทุกคนขนมต้มอยู่ที่ 60 บาทนะฮะ มีขนมนมเนย เดี๋ยวเราพาไปดูอีกฝั่งนะอุ้ยนมต้มมันนี่น่ากินมากเลยนะ